สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเขาย้อยกันนะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรี วัดนี้จะมีพระประธานเป็นพระพุทธไสยญาตินะคะ แล้วก็วัดนี้มีประวัติว่าตอนที่รัชกาลที่สี่อะค่ะ ทรงออกผนวด ก็ได้มีการมาประจำที่นี่นะคะ แล้วก็ที่นี่จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ด้วยนะคะ อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไปตามกันไปดีกว่า ตามกันมาดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน มามามาตามมา อ่าตรงนั้นล้างได้ไหมพี่ ตรงนู้น นี่ก่อนอื่นนะ อันนี้ ถัง หยิบถังก่อน หยิบขัน ขันหรือถังก็ได้ แล้วก็วางตรงนี้นะ แล้วค่อยหยอดเหรียญ
ไม่เอาแล้วค่ะ
นี่นะอาหารปลาก็เริ่มลงมา ไปไปให้ปลาไปไปให้อาหารปลากัน มีน้องลิงด้วย เป็นคางทูม เรามาให้อาหารปลากันดีกว่า น้องลิง ปลาเยอะมาก น่าจะเป็นปลาตะเพียนกับปลาดุกนะ ทำไมอันนี้ได้น้อยจังหมดแล้วอ่ะ ให้อาหารปลาเสร็จก็เอาถังไปคืนที่เดิมนะ
ปิดดีๆอ่ะน้องเขาจ้องอยู่
น้องเขาจ้องเขาจะเอาถังไปเล่น
น้องเขาเปิดได้อ่ะ
เนี่ย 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 อุ้ยทำไมท้องใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ ท้องอยู่อ่ะลูก ไม่น้องเขาหยิบอาหารปลาไปกิน
<laughs> อ่ะล้างมือ
เอาไปล้างมือกันพูด
ตรงนี้
ล้างมือแล้วก็รดน้ำต้นไม้ไปในตัวจ้า ทำไมมันไม่หยุดไหลอ่ะ
มันหยุดเองอัตโนมัติ
ตรงนี้คืออุโบสถไม้สักทองนะคะ สวยมาก ไม้สวยมาก ภายในเป็นไม้หมดเลยนะคะ สวยมาก แกะสลักสวยมากเลย หอยตัวใหญ่มาก
อยากให้ไปไร่องุ่นจัง แต่แพงมันจะเยอะขนาดนี้ อยากกินไก่ย่างวิเชียรบุรี
ประมาณนั้นแหละส้มตำ
เขาสวนกวาง
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วนะ เราจองที่พักที่ทีวิลล่า อยู่ตรงเขาเต่า เราจองห้องพักแบบ junior pool villa นะคะ ห้องนี้จะนอนได้สี่คน มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็จะมีสระส่วนตัวแบบนี้ เรามาดูข้างนอกกันดีกว่า ตรงนี้ จะมีโต๊ะไปนั่งกินอาหารส่วนตัว แล้วก็จะมีเตียงนอนด้วย เข้าไปดูห้องกันดีกว่าเนาะ นี่ ห้องนอนของเราห้องแรก จะเป็นเตียงทวินนะจ๊ะ สองเตียง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำซึ่งจะทะลุกับอีกห้องหนึ่ง ตอนนี้มีคนเข้าห้องน้ำอยู่ อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้มีชากาแฟ โอวัลตินมีโอวัลตินด้วย มีไมโลด้วย อันนี้พนักงานบอกกินได้ฟรี แต่ว่าไหนอะไหนมินิบาร์ดูมินิบาร์ก่อน มินิบาร์อยู่นี่ มินิบาร์นี่น้ำเปล่าฟรีอย่างเดียวเด้อ นอกนั้นเสียตังค์ เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวว่ากัน อ่ะ ต่อไปเราไปดูห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำของเรา ก็ มีให้แบบ complimentary ที่ปกติมีให้ทั่วไป มี shower cap มีสบู่ มี cotton bud แล้วก็อันนี้ที่อาบน้ำเป็นแบบ rain shower นี่อันนี้เอาทะลุอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้จะเป็นเตียงแบบ double เตียงใหญ่ แล้วก็นี่ เปิดม่านมา เป็นสระว่ายน้ำ นี่ นี่ เรามีอะไรจะบอก ห้องนี้มีตู้เย็นสองตู้จ้า ดีมากอ่ะ ไม่ต้องแย่งน้ำกันกิน ของข้างในมีเหมือนกัน เจ๋งปะล่ะ เลิศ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  นี่คือทางไปถ้ำเขาเต่านะ เรามาจากทางนี้แหละ ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะเดินมาพบกับ วัดถ้ำเขาเต่า นี่คือวิวโดยรอบนะคะของ เขาเต่า และนี่ก็เป็นจุดสูงสุดของบนเขาเต่านะคะ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้หกโมงเช้า กำลังเดินมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ ทะเล ตรงแถวที่พัก พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เป็นดวงกลมๆสวยมาก เห็นไหม พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พอละ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันดีกว่า เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะรีบไป ร้านคาเฟ่ Memory House ไปตั้งแต่เปิดร้านเลย สิบโมง เราไปรีบไปกินข้าวเล่นน้ำ แล้วก็อาบน้ำไปกันดีกว่า ไป นี่เป็นทางเดินเข้าที่พักนะคะ ตรงนี้ก็จะแยกเป็นห้องต่างๆ นี่นี่ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำใหญ่ ของโรงแรม ส่วนห้องพักเราอยู่นี่ ห้องพักเราอยู่นี่จ้า เป็นห้องแบบ จูเนียร์พูลวิลล่า แต่มีห้องน้ำห้องเดียวนะ ตรงนี้จะเป็นห้องพูลวิลล่านะ เออ เออ ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็นสระกลางสระใหญ่ของโรงแรม คนที่นอนพูลวิลล่าก็สามารถมาใช้สระนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Memory House นะคะ เรามากันตั้งแต่นี่เลย เก้าโมงห้าสิบห้า ยังไม่สิบโมงเลยมาเปิดร้านก่อน คนจะได้ไม่เยอะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ อยู่ตรงแถวเขาเต่า ตอนนี้เป็นคาเฟ่ที่ดังมากในหัวหิน แต่ว่า Memory House ตอนนี้มีเปิดอยู่ที่นครปฐมสามพรานด้วยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกมาที่หัวหินก็ไปที่สามพรานกันได้ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราพาไปเที่ยวที่สามพราน แต่คราวนี้มาเที่ยวที่หัวหินก่อนนะ เราไปดูบรรยากาศกันดีกว่า